นะครับ ซึ่งจากคลิปที่แล้วก็มีคนหนึ่งครับ เขาบอกว่าผมแฮกชุดไม่นะ เพราะมันเป็นแบบ มันเรียกว่าอะไรอะ มันเป็นตัว mod ไอเฮียเจอโปรไอสัตว์เจอโปรไอ้เหี้ย เนี่ยโปรไอสัตว์มึงเป็นโปร มึงเป็นโปรไอ้เหี้ย แอปเปิล แอปเปิลคุณไหม คุณเคยขอแอปเปิลไหม มา แม่งขาเว้ย ไอ้เหี้ยสาย impostor เลยนุ้ย สาย impostor แม่งไม่ได้เป็นนี่มันก็ไม่ใช่อะไรเหี้ยจริง ผมกด ฆ่าเชื้อ ปราศจากยุง ไอ้สัตว์น้ำเงินน้ำเงินมึงเป็นแน่นอนนะสัตว์ เป็นเหล็ก ไม่เจม ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้แบ็คแบ็คมึงก็กดเด้เริ่มกันเลยครับผมอ้าว นายหี ขอเพียงขอเป็น impostor impostor yes impostor ด่านแบบด่านพิฆาตอสูรเราแค่ทำเป็นแบบอ้าวเพื่อนเอาเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ มายุ่งอะไรกันเนี่ยเปิดมา ปิดไฟ เออคิดออกแล้วคิดออก เพื่อนข้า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  ขอมุดท่อ ไม่มี โอเค ดูไม่มีกี่คนไม่มีคน โคตรสามัคคี สามัคคีโคตร บอกเลย มันโคตรจะสามัคคี ปิดปิดเอาไอ้เหี้ยปิดแล้วกูอยู่อ่ะแป๊บเอ็มเหรอ ไม่เป็นไรกูมุดท่อไปก็ได้ เอา โอ้โห เปเปอร์นั้นมันม่วงไม่ใช่เหรอ zero เอ้า ไอ้มึงตั้งชื่อเดียวกับกูด้วยว่ะเอ้า เอ้า มึงก็อ๋อมันโซโล่แต่กู zero SIKP ใช่ไหม skip อะ SKIP เปเปอร์ม่วงไม่ใช่เหรอ SKIP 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 ไม่แน่ใจสีอะไรวะ ไม่แน่ใจเนาะ เออ ใช่ไหมหลานเนอะ หลานเด้อ บอกใครก็ได้ที่ไม่ใช่กูอะ เพราะกูไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นแปลว่าอิสระ ตบมือ โซโล่เมื่อไหร่มึงจะโหวตเนี่ย สุดท้ายของวันนี้แม่งจบไวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ ยังไม่ได้ทำไปเปลี่ยนอะไรเลย อีดอก ข่าวเว้ยแก อย่า ไม่ต้องมายุ่งกู ไม่ต้องมายุ่ง อีดอก แมปส่วนกันน่าจะเป็นเล่น กูซ่อมตรงไอ้นั่น แอบมองเธออยู่นะ แต่เธอไม่รู้บ้างเลย อ้าย ทำไมกูต้องมาวนโดนไปวนกลับมา ฮาน ฟึบ คอนทิเลชั่น ไอ้ชิบหาย แค่นี้ ใครออกเลย ทำเสร็จปุ๊บรีบออก เราต้องไปดูกล้องวงจรปิดครับ เสร็จ Mission complete สีฟ้ามันน่าสงสัยจริงๆ โอ้ย นี่แม่งไว้ใจกันไม่ได้ ผมต้องรีบออกก่อน เดี๋ยวแม่งปิดประตู อัพดาว กูว่านะ ไอ้สีน้ำตาลมีสิทธิ์ว่ะ ผมต้องมองแม่งให้ทั่วแมปเลย กลัวน้ำเงินมีสิทธิ์เป็น ตายครับ แม่งฆ่า report เองแน่ๆเลย จริง <laughs> Black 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 ก็ได้วะ Black Black B L B L A K B L A K C K หรือว่ามันจะโหวตสีอะไรล่ะ เนี่ยมันไม่มีตอบโต้เลยเว้ยมันก็พิมพ์แม่งพิมพ์แค่อย่างเดียวเว้ย แต่ที่ไม่จะบอกเหตุผลว่าสีแดงฆ่าเพราะอะไร แต่แดงดีเนี่ยมันแบ็คคิวนี่ มันกดแล้วมันพิมพ์มีเหตุผล ตาย ไม่รอด ถ้าเกิดแบ็คก็ได้เป็นใกล้เลสอะจริง เขาหน้าแอมเหรอ มันยังไม่จบมันสอง impostor แสดงว่าอีกสีหนึ่งมันก็น่าจะต้องเป็นอยู่แล้วใช่ไหม ทำภารกิจอีกแค่นั้นก่อน แสดงว่ามันต้องเป็นอีกคนหนึ่งแน่ๆอีกคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่นั่นคอจะคอยคู่หูแน่ๆจากสภาพแบบ เหลืองมีสิทธิ์เพราะเหลืองมันตามกูเนี่ย นั่นแน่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 เอาดิกูมีเพื่อนเอาดิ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  อ้าวเหลืองแน่นอนเหลืองแน่นอน ไอ้เหลืองไอ้สัส กูวิ่งตามกับเพื่อนนะเอาดิ ใครฆ่ามันก็หีนะเอาดิ ไอ้สีตาย ตาย1 7K ก็ไม่มีใครใช้คำว่า JK ขึ้นก่อน skip ดีกว่าเพราะกูไม่รู้อะไรเลยเว้ย มันโหวตขาวป่าวะเพราะมันก็เป็นใช้เอขึ้นนะเว้ย ไม่ใช่มันบอกเคไง สงสัยสีแดงว่ะ เพราะมันนั้นสีแดงน่าจะฆ่าเองนะ report เองไหม เพราะมันเจอมาสองตัวคนแล้วเว้ย ว่าเหลือแน่เพราะเหลือไม่หมดช้า มีดงแห่งความลับครับเอาไอ้เหี้ยไอโอไอโอไอเอ็นโอไอเอลคลิก คลิก ใส่ ไม่ยอมโหวตสักที เนี่ยไม่ยอมโหวตสักที สีเหลืองนั่นไง